ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 30 นะครับเพื่อนๆ 30 เดือน 9 นะครับ 2567 ครับ ครับ วันนี้ตัวเด่นนะครับ ได้ 5 กับ 6 นะครับเพื่อนๆ ครับ มาดูตัวจับคู่กันนะครับ เริ่มกันที่ 5 เลยนะครับ ตัวแรกครับผม 57 ครับ ครับ 58 นะครับผม แล้วก็ 59 ครับ ครับ 6 ก็จะเป็น 67 นะครับผม 68 ครับ แล้วก็ 69 นะครับผม ครับ สำหรับชุด 3 ตัววันนี้นะครับ ชุด 3 ตัววันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับผม 368 นะครับ <coughs> แล้วก็ 369 ครับผม 168 ครับ แล้วก็ 169 ครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับ ถูกใจก็จัดนะครับผม ขัดใจก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับ ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆ นะครับ ที่แน่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนใครชอบตัวเด่นนะครับ วันนี้พี่น้อยให้เด่น 2 ตัวนี้นะครับผม ครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ